เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเฮียตี๋คนรักหวยครับกับประจำวันที่ 22 กันยายน 2568 นะครับวันนี้ตำลาวแซ่บๆนะครับตำลาวแซ่บๆของเฮียตี๋คนรักหวยบอกเลยวันนี้พร้อมเสิร์ฟใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์พิมพ์คำว่าพร้อมสำหรับตำลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์พิมพ์คำว่าพร้อมเดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวผมจัดให้สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์เนี่ย บอกเลยว่า ยังไม่ค่อยถูกใจยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่วันนี้วันพระด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติว่ามีเค้าโครงไหมนะมีเค้าโครงไหมวันนี้มีตัวไหนที่ต้องระวังตัวไหนที่ต้องติดตามนะครับวันนี้มาชมไปพร้อมกันใครเข้ามาแล้วสวัสดีพี่ๆที่น่ารักเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เฮียตี๋ด้วยนะใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มนะใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมเดี๋ยวเฮียตี๋คนรักหวยจัดให้นะครับสำหรับ ลาวพัฒนาประจำค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับมาดูฮะ ว่าลาวพัฒนาเฮียตี๋เนี่ยวันนี้จะทำให้ได้ไหมนะครับจะปังได้ไหม วันนี้มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม ไหนๆเราก็ได้ฉายาว่าเป็นราชาตำลาวแล้วเราอย่าทำให้ผิดพลาดเราอย่าทำให้ผิดพลาดนะวันนี้ถ้าเข้านี่ผมเรียกเซียนตำลาวเลยเด้อ ถ้าเข้าวันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเซียนตำลาวเลยนะ เป็นเซียนตำลาวเลย ตั้งฉายาใหม่เลยตั้งฉายาใหม่ได้เลย สวัสดีจ้าพี่นรินทิพย์สวัสดีครับเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมให้หน่อยนะจ๊ะ ใครกดหัวใจขอให้มีแต่คนรักคนชอบพี่ใครกดแชร์ขอสาธุขอให้ดวงเปิดรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับเอาที่สะดวกนะไม่สะดวกก็ไม่ว่ากันนะครับผมเอาที่สะดวกใครสะดวกกดแชร์ฝากเปิดการมองเห็นให้กันนิดนึงนะพี่นะขอขอบคุณมากๆนะครับล่าสุดครับตำลาวครับ0 8 6 2 0 5 4 3 6 8 2 8 0 1 8 8อ่ะเขาออกแบบนี้ เขาออกแบบนี้ทุกคนนะ เขาออกแบบนี้ทุกคน ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะออกแบบนี้ไม่ผิดนะ ตำลาวออกแบบนี้ไม่ผิดนะครับเป็นเรื่องปกตินะสำหรับตัวหามตัวเบิ้ลนะครับตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะตัวไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันออกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับมาดูนะครับ1 2 3 4 4งวดล่าสุดเนี่ยนะครับลาวพัฒนาดูฮะ ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาเรียกตำแหน่งซ้ำ นะ8ชนนะ 6 8 2 8ดูนะครับ ตรงนี้เหมือนกัน0ชน แล้วก็มาออก5 4 3 8 6 2นะครับ862เกินคาดไหมไม่ได้เกินคาดครับผมมองว่าเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับ ลาวพัฒนาเนอะมี0มี8นะคุณนะคุณนะ มี0มี8นะคุณเลยนะครับ2วันนี้ออกเหมือนกัน ถามว่าคืนนี้ครับเฮียตีลาวพัฒนาจะยังซ้ำอยู่ไหมผมมองว่า สิ่งที่น่ากลัวสำหรับคืนนี้ก็คือ8กับ6นะครับ8กับ6เนี่ยผมมองว่ายังน่ากลัวอยู่นะครับยังน่ากลัวยังมีโอกาสที่จะมาอยู่นะครับตรงนี้ผมขอตัดอย่างนี้แล้วกัน ตัดแบบนี้ ตัดแบบนี้ คืนนี้นะครับ8กับ6นะครับ2ตำแหน่งนี้ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าผมเนี่ยจะต้องให้ภาษีไปที่8หรือ6เท่านั้นนะครับคืนนี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเด่น8รอง6รอไว้เลย สไตล์ตำลาวเขาเป็นอย่างนี้ สไตล์ตำลาวเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้พี่เขาเป็นอย่างนี้ เขาเป็นอย่างนี้คือไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ นะสไตล์ตำลาวเขาเป็นอย่างนี้นะครับถามว่าคืนนี้86สวยไหมเม็ดเดียว86คืนนี้สวยมากครับ86คืนนี้สวยมากครับสำหรับตำลาวครับแล้วเรามาดูครับทีละตำแหน่งนะครับ8ชน8นะครับ8ชน8นะครับดูนะครับ1เพิ่มลดนะครับ2นะครับเพิ่มลดนะครับ3นะครับ4 5 6นะครับ ดูนะครับเขา ค่อยๆไล่ตัวเลขขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไล่ตัวเลขขึ้นมาเรื่อยๆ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 นะครับ ก็คือตำแหน่งเนี้ย เพิ่ม8เป็น9ไม่เป็น2บวกขึ้นไป4บวกขึ้นไป4ตรงนี้ไม่บวกเพราะอยู่ในตำแหน่งเลขเดียวกันนะ5บวกขึ้นไปเพราะฉะนั้นคืนนี้9เนี่ยก็น่ากลัว นะดูนะ9เนี่ยก็น่ากลัวด้วยตำแหน่งเขาด้วยอะไรเขาเนี่ยมันน่ากลัวอยู่แล้ว9ก็น่ากลัว นะครับ2ตัวเลขตัวลำดับสุดท้ายเนี่ยนะครับเฮียมันเคยออกเนี่ยใช่มันเคยออกนะเพราะมันเบิ้ลไง มันเบิ้ลงวดนี้ไงเลขมันก็เลยออกนะครับแต่ถามว่าเลขอื่นเนี่ยผมมองว่า ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้น869เนี่ยคืนนี้ระวังไว้ นะครับ869เนี่ยคืนนี้ระวังไว้เลยนะครับวันนี้มีศูนย์ไหมครับเฮียศูนย์ชนศูนย์น่ะผมไม่ชอบเลยแต่ถ้าชอบอ่ะถ้าชอบศูนย์คืนนี้ให้ระวัง0609นะครับ ถ้าใครชอบศูนย์ให้ระวัง0609นะทุกคน แค่นั้นแหละแต่ในตารางผมจะไม่มีศูนย์แน่นอนเพราะตามสูตรผมถ้าชนกันแบบเนี้ย เลขมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยผมเรียกว่าเลขชนนะเลขชนคือจะไม่มานะครับอย่างเช่น88เห็นไหมครับ ถ้ามันออกเฉียงๆกันแบบนี้น่ากลัวแต่ถ้ามันชนกันแบบนี้งวดต่อไปมันจะไม่มีเห็นไหม งวดต่อไปมันจะไม่มีนะครับซึ่งสูตรการคำนวณผมจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะปังๆไอเฮียจัดไปจ้า ใครว่าวันนี้ ผมจะปังบ้าง ใครว่าวันนี้ผมจะคำนวณเข้าบ้าง ผมบอกเลยวันนี้ผมพกความมั่นใจมาเต็ม200มาช่วยกันคำนวณมาช่วยกันวิเคราะห์มาช่วยกันคำนวณมาช่วยกันวิเคราะห์พี่ นะผมพกความมั่นใจใส่กระเป๋ามา200เลยวันนี้ ไม่ใช่ 100% นะ นี่พระเอกของเราก็คือเลขตารางทุกคน เลขตาราง นะ เลขตารางวันนี้นะครับผมแน่นอนครับเราดึงตัวเก่ากลับมาเนี่ยเราดึงแค่2ตัวเราดึงแค่8เดี๋ยว สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเฮียเพิ่งแจ้งมาอ๋อเพิ่งแจ้งเตือนอ๋อ ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ อ่ะ8 6 9เนี่ยไม่ได้อยู่กลางตารางนะ9อยู่มุมนี้นะ9อยู่มุมนี้ นะครับ กลางตารางวันนี้นะครับใส่7ครับ ใส่1ครับ1กับ7มาจากไหน1ก็คือ3 2 1นะครับมันไล่ตัวเลขลงมานะครับส่วน7เนี่ยส่วน7ให้ระวังไว้นะครับเพราะว่ามันออกขั้นกลางนะทุกคนใน4งวดที่ผ่านมาสังเกตนะครับ6 8 1 8คือจะไม่มี7เลย จะไม่มี7เลย4งวดมาแล้วจะเป็น6 8 8 6เดี๋ยวจะเป็น8 0 6 5 6 0 8 0แถวๆเนี้ยมันจะข้าม7ไปหมดเลยวันนี้7อยู่กลางตารางตำแหน่งเหมาะสวยมาก ตำแหน่งเหมาะสวยมากนะครับตำแหน่งเหมาะสวยมากนะครับที่จะมี7นะครับในค่ำคืนนี้ตำลาวเพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับระวังให้ดีทุกคน คืนนี้ฟังให้ดีนะ ถ้าจะให้ดี ใครชอบตัวไหนไหนลองคอมเมนต์มาหน่อย ใครชอบตัวไหนพี่ๆคนชาวคนรักหวยชอบตัวไหนคอมเมนต์มาหน่อย3แชร์ขอบคุณครับขอบคุณครับ หาดูกันที่ดีนะห้องแนวทางเฮียตีเนี่ยนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เท่านั้นนะทุกคนนะใครที่ดูอยู่นะใครที่ดูอยู่นะอยากได้สายด่วนใบแดงลาวพัฒนาคืนนี้ไปดูที่ลิงก์ด้านล่างสายด่วนใบแดงวันนี้ก็สวยเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครอยากได้ไปรอชมในห้องได้เลยนะครับไปรอชมในห้องได้เลยนะครับผมสำหรับสายด่วนใบแดงนะทุกคน อ่ะดูนะ คืนนี้นะครับ เด่น8รอง6 2ตัวเป็นอย่างต่ำวันนี้บอกเลย2ตัวเป็นอย่างต่ำ2ตัวเป็นอย่างน้อย วันพระมีเน้นๆ8ไหมเอามาดูครับ ตัวแรกครับ ถ้าเกิดว่า8จะมา แน่นอนเราเด่น8 6ไปแล้วปกติผมจะเจาะทางซ้ายวันนี้ผมขอเจาะทางขวานะ เพราะว่า เลขวันจันทร์นะครับดูนะครับ ตัวแรกนะครับถ้าเกิดจะให้ดีนะครับ ให้ระวังนะครับ ให้ระวังไว้89ก็ได้87ก็ได้81ก็ได้ คืนนี้ ให้ระวังตัวเดิม86แต่ให้กลับหัว6มาให้ระวัง61และ78นะครับ3ตัวเนี่ยนะครับ2ตัวเนี่ย1816วันนี้สวยมากนะครับ1816วันนี้สวยมาก นะครับ76 79ค่ะเฮียสวยครับ ไม่ผิดนะไม่ผิดนะ อุ้ย869ก็ดี ในตารางเนี่ยใครที่พิมพ์มาเนี่ยถ้าไม่ตรงกับผมไม่ใช่ว่าทุกคนจะผิดนะครับเลขที่อยู่ในตารางคือมีโอกาสออกนะทุกคน เลขที่อยู่ในตารางคือมีโอกาสออกนะทุกคนนะ มีโอกาสออกนะ เลขที่อยู่ในตารางคือมีโอกาสออกทั้งหมดนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับผมบอกอย่างนี้เลยนะครับมีโอกาสออกทั้งหมด มีโอกาสออกทั้งหมด นะที่อยู่ในตารางสวยแน่นอนสวยแน่นอน นะครับ169สวยครับ อ่ะ ผมให้อย่างนี้ ผมให้อย่างนี้ ถ้าวันนี้ให้ระวังนะครับ3ตัวเนี่ยผมให้ระวัง1ตัว1เลข นะ1เลข1เลข นะครับ ถ้า8จะซ้ำ นะครับถ้า8จะซ้ำ ผมคิดว่า8อยู่ตำแหน่งเดิมวันนี้ สวยเลยนะครับถ้า8จะซ้ำเนี่ยผมให้ระวังอย่างนี้นะ2ตัวเป็นอย่างต่ำวันนี้ <laughs> พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าวันนี้บอกเลยมั่นมาก อ่ะ จัด4ตัวเลยครับเฮียจัดไปครับ4ตัวเดี๋ยวโพสให้หน้าเพจครับรอได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับ อ่ะทุกคน ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยได้เลย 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 ตำลาวอยู่ในตารางครับทุกคนครับ แคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยอย่าลืมนะครับใครที่ดูไลฟ์สดอย่าลืมดูสายด่วนครับห้องใหม่นะครับสายด่วนใบแดงห้องใหม่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับกดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีนะครับผมเข้าห้องฟรีทุกคนนะครับที่สำคัญกว่านั้นแนวทางพวกสายด่วนอะไรพวกนี้ผมจะให้ในห้องนะห้ามดราม่านะครับคือถ้าเป็นของผมเนี่ยผมมีใบเดียวลาวเนี่ยผมมีใบเดียวแนวทางผมมีใบเดียวแต่สายด่วนเนี่ยผมได้มาอีกทีผมก็มาแบ่งในห้องนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เอามาโชว์หน้าไลฟ์นะทุกคนนะเพราะว่าเราจะไม่ได้พูดถึงแนวทางคนอื่นเนาะนะครับเราจะคำนวณของเราเองให้สุดฝีมือนะครับใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับขอให้โชคดีทุกๆคนเลยครับ แคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยนะพี่นะ วันนี้รวยค่ะเฮียพี่แฮริสวันนี้รวยจ้า ขอให้โชคดีนะขอให้โชคดีขอให้โชคดีสำหรับวันที่22กันยายน2568นะพี่นะ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมเฮียตี๋คนรักหวยนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับผมวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ